ครับ สวัสดีครับ ช่างดล Master Car ครับ วันนี้พบปัญหาใน Nissan Sylphy อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นเกียร์ automatic ในรูปแบบ ซี วี ที ที่ใช้น้ำมันเกียร์ ซี วี ที เอฟ นะครับ อาการคือเกียร์วืด รอบสูงตัวไม่ไปนะครับ แล้วบางครั้งมีอาการสะดุดจากระบบเกียร์ นี่คือระบบเกียร์ล้วนๆนะครับ ที่เกิดปัญหาขึ้นในรถ Nissan Sylphy คันนี้ ผ่านการใช้งานมาแล้ว สองแสน กิโลเศษ นะครับ เจอปัญหารถอืดไม่มีแรง แล้วก็มีอาการสะดุดจากระบบส่งกำลังนะครับ สาเหตุของอาการอืดไม่มีแรงนะครับ และรอบสูงตัวไม่ไป อาการอืดไม่มีแรงมาจากชุดดรัม ซี วี ที รั่วในระบบเป็นสาเหตุให้จับสายพาน ซี วี ที ไม่แน่น จึงเป็นเหตุให้มีอาการวืดไม่มีแรงนะครับ ส่วนอาการรอบสูงไม่มีแรงเกิดจากผ้าคลัตช์ครับ หมดอายุเสื่อมสภาพผ้าคลัตช์บางนะครับ มีอาการกระตุกกระชากด้วยนะครับ เนื่องจากการจับสายพาน ซี วี ที นั้นไม่แน่น ถ้าปล่อยทิ้งไว้ไม่ซ่อมนะครับ ปัญหาที่ตามมาคือสายพาน ซี วี ที อาจขาด หรือ main drive shaft อาจจะได้รับความเสียหายนะครับ ท่านที่ใช้งานระบบเกียร์ ซี วี ที นะครับ หัวใจสำคัญไม่ใช่การซ่อมแบบนี้นะครับ หัวใจสำคัญคือการดูแลบำรุงรักษาอย่างถูกต้องถูกวิธี แนวทางการซ่อม เกียร์ ซี วี ที ลูกนี้นะครับ เปลี่ยนชุดผ้าคลัตช์ครับ พร้อมกับชุดลูกสูบภายในเกียร์นะครับ รวมทั้งผ่า ที ซี Torque Converter เปลี่ยนกรองเกียร์และเปลี่ยนสายพาน ซี วี ที พร้อมกับซ่อม drum ซี วี ที ด้วย แล้วก็ล้างทำความสะอาดชุดเรือนวาล์วบอดี้นะครับ และติดตั้ง Transmission Oil Cooler วิธีนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม Complete Overhaul รับประกัน สาม ปีเต็ม เฉพาะที่ศูนย์ซ่อมธนดลเท่านั้นนะครับ แต่อย่าให้เกียร์ automatic ของท่านเสียหายเลย ดูแลเถอะครับ หัวใจสำคัญไม่ใช่การซ่อม หัวใจสำคัญคือการดูแล ธนดลออโต้เซอร์วิสลาดปลาเค้าซอย ห้าสิบสอง ซ่อมจบปัญหากว่า ยี่สิบ ปีแห่งการบริการนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ทางช่องทางเพจ Facebook ช่างดล Master Car และกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับ ในช่อง Channel YouTube ช่างดล Master Car ด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ